สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน พี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีนั่นเอง ซึ่งน้องๆเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยเพราะคลิปของพี่แป้งชมนะคะเวลาทำไปเนี่ยมันไม่ค่อยแจ้งเตือนให้กับน้องๆเลย และคลิปนี้พี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับทรงผมผู้หญิงฟรีนะคะ ซึ่งเป็นทรงผมสีชมพูวาเลนไทน์บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเขาแจกเยอะมากๆตั้ง ห้าพัน ชิ้นเลยนะคะน้องๆคนไหนที่อยากได้ฟังคลิปพี่แป้งให้จบนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ และ map ที่น้องจะต้องเข้าไปรับทรงผมทรงนี้นะคะ
และ
นั่นก็คือ map นี้ค่ะแต่น้องอย่าเพิ่งเข้านะคะ ฟังคลิปพี่แป้งก่อน จากนั้นเนี่ยน้องจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขานะคะน้องๆคนไหนที่เคยเข้าแล้วก็ไม่เป็นไรส่วนใครที่ไม่เคยเข้าก็เข้าก่อนนะ และพี่แป้งชมนะคะ จะทิ้งลิงก์ทุกลิงก์นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆสามารถเข้าไปได้เลย และอันต่อไปนะคะน้องๆจะต้อง follow คนนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเราจะต้อง follow คนทั้งหมด สอง คนนะคะ อีกคนนึงจะคือคนนี้นะคะที่เป็นผู้หญิงนั่นเองพี่แป้งจะทิ้งชื่อนะคะ แล้วลิงก์โปรไฟล์เขาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ และอย่างต่อไปนะคะน้องๆจะต้องมี Discord นะคะ เพราะน้องๆจะต้องจอยเข้าไปเอาโค้ดนะคะใน Discord ของเจ้าของทรงผมทรงนี้นั่นเอง ซึ่งเขาจะแจกโค้ดนะคะในเวลาตีสี่ของคืนนี้นั่นเอง คือตรงกับวันพฤหัสที่ สิบสาม ค่ะ พี่แป้งชมจะทิ้งลิงก์ Discord ของเขานะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆค่ะ ซึ่งน้องๆเนี่ยต้องเข้ามาห้องที่พี่แป้งนะคะ เข้าอยู่ตอนนี้นะคะ ดูทางแถบด้านซ้ายมือได้ค่ะที่พี่แป้งเอาเมาส์ไปจ่ออยู่นั่นเอง และเมื่อถึงเวลาตีสี่นะคะน้องๆค่ะน้องๆ follow เข้ากลุ่มอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆก็กดรับโค้ดจากดิสของเขาไปนะคะ แล้วเข้าไปใส่ใน map นั่นเองนะคะน้องๆอย่าลืมนะคะ เวลาตีสี่ของคืนนี้นะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกมาก็ได้ค่ะแป้งชมแนะนำว่าให้น้องเข้า
ซึ่ง
map รอก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเอาโค้ดนะคะและเมื่อน้องๆได้โค้ดมาแล้วกดปุ่มสีเขียวด้านบนคำว่า redeem นะคะ แล้วเอาโค้ดเนี่ยมาใส่ที่ช่องนี้แล้วกด redeem ได้เลยนะคะน้องๆจะได้ของฟรีไปและหากมันผิดพลาดประการใดนะคะ
ไป
พี่แป้งชมไม่รู้นะคะน้องๆเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาแจ้งมาแบบนี้นะคะฉะนั้นพี่แป้งก็เอามาบอกน้องๆนะคะใครที่อยากได้อย่างที่แป้งบอกก็คือตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็มาเอานะคะพรุ่งนี้น้องๆต้องไปเรียนกันอยู่แล้วเนาะฉะนั้นใครที่อยากได้ก็ทำตามวิธีของพี่ได้เลย
ส่วน